ทำ QR code ที่ผมจะแนะนำนี้ เราสามารถที่จะเอารูปหรือเอาอะไรของเราไปอยู่ใน QR code ที่เราจะใช้จะทำได้นะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านไปเตรียมรูปของเรานะครับ ในที่นี้สมมติว่าผม ได้เตรียมรูปแล้วนะครับ เป็น รูปเกี่ยวกับในที่นี้ก็เป็นรูปเกี่ยวกับเป็นรูปของโลโก้ของร้านสนั่นไอทีนะครับเราก็โหลด รูปลงไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ เตรียมรูปไว้ ต่อไป เราก็มาดู เครื่องมือที่จะเอามาทำเกี่ยวกับ QR code นะครับ โดยในที่นี้เราไม่ต้องไปใช้แอปนะครับ ให้ไปที่ Google Browser Google ที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ ให้ท่านเปิดเบราว์เซอร์ตัวนี้เลยนะครับ ไปที่ Google คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราคลิกมาเสร็จให้ทุกท่านนะครับ พิมพ์ไปเลยว่า สร้าง QR code ฟรีไม่มีวันหมดอายุให้คลิกเข้าไปเลยนะครับเมื่อว่าพิมพ์ไปแล้ว เมื่อ เราคลิกมาเสร็จให้ท่านเลื่อนมาข้างล่างนะครับ มาที่มันจะเป็นสร้าง QR code ฟรีไม่มีวันหมดอายุให้ท่านคลิกไปที่ตัวนี้เลยนะครับคลิกไปที่เว็บตัวนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาลักษณะนี้ให้ท่านเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปข้างล่าง เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปนะครับ มันจะมีช่องตรงให้เราอัปโหลดโลโก้ของคุณเนี่ย เราจะอัปโหลดเป็นรูปหรือเป็นโลโก้ของเราก็ได้ เมื่อกี้ผมก็ได้ เอาเกี่ยวกับโลโก้ของร้านสนั่นไอทีเก็บไว้ในโทรศัพท์แล้วนะครับ เกี่ยวกับลิงก์ ให้ท่านไปเตรียมเลยก็ได้ครับ ลิงก์ไปเอาลิงก์ของแอป moomall ของเราเลยก็ได้ หรือในที่นี้จะขอแนะนำเป็นลิงก์เกี่ยวกับ sale page นะครับ สมมติว่าท่านสร้าง sale page ตัวนี้ เป็นสมมติเป็น น้ำยาบ้วนปาก ของ น้ำยาบ้วนปากตัวนี้ครับ แล้วให้ท่านมาแชร์ที่ปุ่มแชร์นี้เลยนะครับ อันนี้เกี่ยวกับการทำ sale page นะครับ แชร์ที่ ปุ่มแชร์ แล้วมันจะขึ้น แถบสีเหลืองนี่ครับ ถ้าเป็นข้างบนนี้เป็นแชร์ลักษณะคล้ายๆ กับเป็นการแชร์รหัสแนะนำของเรา ข้างบนนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นการแชร์เพื่อขายก็คือเป็นการทำ sale page นั่นเองนะครับ ให้ท่านคลิกไปเลยที่ปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มแชร์เพื่อทำ sale page ครับเขาก็จะมีหน้าต่างการทำ sale page มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แอป moomall ของเราดีมากเลยนะครับ การทำ sale page เราก็สามารถทำเลย ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมายนะครับตรงชื่อลิงก์ sale page ตรงนี้เราจะมาเปลี่ยนเลยก็ได้ เปลี่ยนเป็นชื่อที่สามารถที่จะให้เราจำง่ายๆก็ได้ครับ ชื่อ sale page นะครับ เราก็เปลี่ยนไปเลยในที่นี้สมมติว่าผมจะเปลี่ยนว่า เป็นชื่อของผมเลยก็ได้ใส่ชื่อสนัน สนัน สมมติว่าเป็นสนันนะครับสนันแล้วก็เราก็จะใส่ชื่อสินค้าหรืออะไรก็ได้เราใส่ไปเลยนะครับ แล้วแต่เราจะใส่สมมตินี้ผมสมมุติให้ดูนะครับเป็นสนัน DA เราก็ใส่เข้าไปนะครับไอ้ตรง Line ID ตรงนี้ก็คือให้ท่านเอา Line ID ของเราน่ะมาใส่เลยนะครับในตัวนี้ผมจะใช้เป็น ID Line ของผมมันจะเป็นLine Account หรือมันเป็น Line OS นะครับ Line OA นะครับ Line ตัวนี้นะมันเป็น Line ที่มีประโยชน์มากเลย Line ตัวนี้เวลา เราไม่จำเป็นต้องไปตอบหรือไม่ต้องไป ดู Line ระบบนี้นะเขาจะมีระบบตอบโดยอัตโนมัติหรือบางทีเราไปใส่ข้อความไว้เลยว่ายินดีต้อนรับท่านที่เข้ามาในกลุ่มนี้ว่าผมเป็นอะไรผมเป็น user ของแอป moomall ขอแนะนำแอป moomall มันจะมีข้อความให้เราไปตั้งไว้อัตโนมัติเลยก็ได้ อันนี้คือ Line OA นะครับประโยชน์ของ Line OA นี่เราสามารถที่จะเอามาใช้ ในการ ขยายทีมของเราเลยก็ได้นะครับเนี่ยแอป เกี่ยวกับ Line OA นะครับ เกี่ยวกับวิธีการทำการอะไรถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้มีประโยชน์มากผมไปศึกษาดูแล้วน่าจะดี ครับเมื่อเราสร้าง ใส่ ID Line แล้วก็มาที่ปุ่มบันทึกหน้า sales page ก็บันทึกไปเลยนะครับ เราก็บันทึกมานะครับในกรณีที่ชื่อ sales page ที่เขาให้กรอกตรงนั้นกรณีที่ถ้าชื่อไม่ซ้ำมันก็จะขึ้นว่า sales page ของเราได้ทำสำเร็จแล้วเราก็มาดูตัวอย่างก่อนก็ได้ดูที่ปุ่มตัวอย่างตรงนี้นะครับ ครับ มันก็ขึ้นมาตรงนี้ คราวนี้เราก็สามารถที่จะแชร์ไปเลยนะครับเนี่ยปุ่มแชร์ sales page ตัวนี้ แชร์นะครับ มันก็จะมีปุ่มคำว่ายกเลิกกับคัดลอกถ้าเราต้องการเราก็คลิกคัดลอกไปเลยนะครับคัดลอก เสร็จเราก็เอาไปเปิดที่ไลน์เลยในที่นี้จะสมมติว่าจะคัดลอกส่งไปให้ที่ไลน์กลุ่มส่วนตัวของผมนะครับแต่ถ้าท่านมีผู้ เพื่อนหรืออะไรที่จะแชร์ sales page ให้ก็แชร์ไปได้เลยนะครับในที่นี้ผมสมมุติเอาว่าผมเนี่ย เป็นกลุ่มที่เป้าหมายที่ผมจะส่งให้ผมก็แชร์มาเลยแชร์ sales page เราก็คลิกวางไปนะครับแล้วก็คลิก มันก็จะได้ลิงก์ sales page มาอยู่ที่กลุ่มไลน์อย่างนี้ครับแล้วเมื่อกี้จะแนะนำเกี่ยวกับวิธีทำ QR code รับให้ท่านคลิกเอา ตัวลิงก์ตัวนี้นะครับคลิก แล้วคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ไปที่ ไอ้เว็บ ที่เราได้เปิดไว้แล้ว คือเว็บตัวนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ เว็บสร้าง QR code ฟรีเนี่ยก่อนอื่นก็ให้ท่านอัปโหลดโลโก้หรือจะเป็นรูปของคุณหรือรูปของท่าน หรือจะเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ท่านต้องการที่จะเอามาใส่ไว้ใน QR code ของเราก็คลิกเข้าไปเลยนะปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเป็นรูปถ่ายหรืออะไรถ้าเอาเป็นกล้องถ่ายรูปก็ให้ท่านคลิกที่กล้องถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายหน้าตัวเองใส่เลยก็ได้ถ้าอยากได้รูปตัวเองใส่ใน QR code ในทีนี้ผมมีรูปอยู่ในโทรศัพท์แล้วผมก็จะมาที่ไฟล์เลยนะครับ มาที่ไฟล์เสร็จมันก็จะมีรูปที่ผมได้บันทึกไว้แล้วเตรียมไว้แล้วคือรูปโลโก้ของร้านสนั่นนะครับคลิกไปเลย แล้วก็คลิกที่ปุ่มคำว่าปุ่มเลือกดูตามรูปมือเลยนะครับเนี่ยท่านที่ดูนะรูป ไปที่รูปมือนะครับ เมื่อเราคลิกมาเสร็จมันก็จะมาอยู่ที่ โลโก้เมื่อกี้มันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปโลโก้ ครับรูปโลโก้เนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ต่อไปขั้นตอนต่อไป สีพื้นหลังเนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องทำก็ได้จะเป็นสีดำเลยก็ได้แต่ตรงสี QR code เนี่ยสมมติว่าอยากได้สีแดงหรือสีอะไรก็ให้ท่านคลิกเลือกไปเลยนะครับสมมติว่าเลือกสีแดง คลิกมาเลยนะครับเนี่ยตามเนี้ยตรงช่องสี QR code ก็ท่านคลิกเลือกสีแดงไปเลยนะครับ เมื่อได้สีแล้วต่อไปมาดูช่อง ตรงช่องต่อไปนะก็คือตรงเว็บไซต์ตรงนี้นะให้ท่าน คลิกแล้วก็วางไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นลิงก์ sales page ที่เราได้ทำไว้ให้เอาลิงก์ที่เราได้คัดลอกมาเมื่อกี้นะเอามาวางที่ช่องนี้นะครับเมื่อเราวางเสร็จนะครับมาต่อไปให้ท่านมาที่ปุ่มเลื่อนมาที่ปุ่มข้างล่างนะครับ ปุ่มข้างล่างมันจะมีปุ่มว่าสร้าง QR code ก็ให้ท่านคลิกสร้างไปเลยนะครับคลิกสร้าง QR code มันก็จะเป็น QR code ขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็น QR code เมื่อกี้เราเลือกเป็นสีแดงให้มีรูปอยู่มันก็ได้เป็น QR code เป็นลักษณะนี้ ต่อไปเรามาดูวิธีการนำไปใช้นะครับทำแค่นี้เสร็จยังไม่เสร็จนะครับท่านต้องมาคลิกที่ตรงปุ่ม PNG เราต้อง คลิกเป็นไฟล์นามสกุล PNG ไฟล์ PNG ก็คือเป็นไฟล์รูปที่ ลักษณะพื้นหลังโปร่งใสนะครับโปร่งใส แต่ถ้าเป็น JPEG นามสกุล JPEG เนี่ย มันจะไม่โปร่งใสนะครับไฟล์ JPEG มันก็จะใหญ่ ขนาดภาพมันก็จะใหญ่กว่า ไฟล์ที่เป็นนามสกุล PNG นะครับในที่นี้มันจะมีแค่ปุ่มคำว่าปุ่ม PNG ก็ให้ท่านเลือกไปเลยนะครับ คลิกไปเลยคลิกเสร็จ มันก็จะขึ้นโฆษณามาแบบนี้นะครับให้ท่านปิดไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับมันจะโหลดเลยโหลด การ Download หนึ่งรายการมันจะขึ้นมา pop-up ขึ้นแจ้งเตือนมางี้ก็ให้ท่านคลิกเปิดไปเลยนะครับเปิด ตรง pop-up ตัวนี้ QR code เมื่อกี้นะมันก็จะโหลดลงในโทรศัพท์ของเรานะครับ QR code ก็โหลด ในโทรศัพท์ของเราเราก็มาดูเลยนะครับ เรามาดูว่า QR code มันลงไหมเห็นไหมครับ มันก็จะมาอยู่ที่แกลเลอรี่หรือ photo บางโทรศัพท์บางเครื่องเขาจะขึ้น โฟลเดอร์ว่า photo แต่บางเครื่องเขาก็จะเป็นแกลเลอรี่ หรือเป็นรูปภาพ คราวนี้เราก็ได้ QR code แล้วครับ ถ้าท่าน จะแชร์ QR code นี้ให้ใครก็ส่ง QR code ไปเลยนะครับ สมมติว่า ต้องการเอา QR code นี้ไปแปะตามเฟซหรือตาม IG ตาม Instagram พวกอะไรเนี่ย บางทีทุกวันเนี่ยส่วนมากบางคนเขาชอบดูเป็น QR code มันจะเป็นแบบอินเตอร์หน่อยเนี่ยเขาอาจจะสแกนเอา QR code นี้ไปสแกน มันก็จะ มาติดที่ลิงก์เราติด sales page ของเราแล้ว ถ้าเขาสแกนเสร็จมันก็จะขึ้นหน้า sales page ไปเลย เขาก็จะเห็นว่าสินค้าที่เราแชร์ไปเป็นอะไรนะครับ ถ้าสแกนเข้าไปเลย อันนี้ก็คือวิธีการสร้าง sales page แบบง่าย ๆนะครับ ก็เลยเห็นว่าวิธีนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็เลยอยากมาแนะนำให้ทุกท่านเผื่อจะได้นำไปใช้นะครับ ก็เลย วันนี้ก็คงจะเอาแค่นี้นะครับ เพราะกลัวจะเสียเวลามากก็ คงจะไม่มีอะไร ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตั้งใจฟังนะครับ